สวัสดียามแลงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักทุกคนค่ะ พบเจอกับช่องสาวเอื้อยยามแลงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีซุหม่องซุบ่อน คุณอาดำเรากำลังทำอะไรคะเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง สิมาล้างเห็ดก่อน เห็ดไปหามื้อนี้แหละพี่น้องค่ะ ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง บางทีอันจริตหลายเนาะในคลิปเนาะ อาจจะขอโทษนำพี่น้อง ขอโทษนำพี่น้องหลายๆ มื้อนี้ก็สิมาล้างเห็ด ขูดเห็ดพี่น้องเอ้ย คุณอา คุณอาพอแกงไหมเนี่ย
แกงเห็ดเผิ้ง
ใส่เห็ดเผิ้ง นี่ ผู้ใดไปหา อันหมากพริก โอ้ย พี่น้องเบิ่งกว่า ตาสวยนะ หมากพริกกับเห็ดเผิ้ง โอ้ย พู้นเห็ดเผิ้ง ถงเห็ดอยู่พู้น ป๊าด ได้หลายบ่ ไปหาได้ส่ำนี้
ได้สิก็มีไข่
สิมานั่นตีนเห็ดก่อนพี่น้องเนาะ เฮาสิปาดตีนเห็ดก่อน จักแม่นอีหยังอีหยาพี่น้อง ไฟเพิ่นกะเปิดพัดลมซะได้พี่น้อง ดังไฟสมัยใหม่ว่าซั่น
พัดลม
กล้องก็อยากมัวแน่พี่น้องจ๋า ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ปาดตีนเห็ดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย
มะม่วง อันนี้เมื่อใดก็ลืม จะไปจ้า
ปาดตีนเห็ดพี่น้อง มันสิแกงเห็ด เห็ดเผิ้ง เห็ดดิน มันเป็นตาเมื่อมีดเจียนากันแท้
มีแต่พยายาม
จักเห็ดหยัง เห็ดไข่
อันนี้ก็คืออันนี้ ก็มาทางบ้านส่งข่าวมา
ค่ำมาแมงตะโอดก็ฮ้องแซวๆ พี่น้อง แมงตะโอดก็ฮ้องเป็นฝูงอยู่ ยามมัน ยามไฮ่ยามนาพี่น้องจ๋า จักเห็ดอิหยังแหน่ หยิบไป ยายอันนั้นเด้ ได้ได้
อีจ่อยจักมายังเว้ย
จักแล้วคันเขามามันก็สิมาแหละ แม่ใหญ่หนูหนุ่ยว่า นางถามว่ามีตู้บ่
เอาเกลือ เออ เอาข้าวใส่น้ำเด้
แม่ใหญ่หนูหนุ่ย ว่านางจ่อยถามว่ามีตู้บ่ เต็งก็บ่จัก เต็งก็ตอบไปว่ามีแล้วแหละเฮ้ย ว่าซั่น นางยังบ่ได้เต้นว่าซั่น
มันยังไปหั่นนะ
แล้วดิ นางก็ได้ไปเต้น
เชือคอขาดก็สั่นสิกิน น้ำแข็งก็กำลังเข้าสองสอบ เชือคอขาดสองลัง บ่อั้นแล้วนะเขาเจ้านะ
เต็มที่
เต็มที่
ส่วนเฮาเด้
เขาเจ้าบอกว่า ทางไผนะ บ่ต้องเมือ สิให้ไป 10
หืม
ให้ไป 10 ลัง
ป๊า
ตำปูงจังเมือเขาเจ้าว่า
คุณนาย หนูนั่นอยากหลับตั้งแต่เมื่อวานนี่ เออ แม่นแล้ว ตั้งแต่ไปนั่งเฮือนนั่นเอื้อยทอง แล้วก็อยากหลับมาแต่พุ้นเลย หลับไปนั่งในหั้นก็หลับหั้นนะ บ่ทันได้กินอิหยังซ้ำ บ่ได้นอนเนาะ มื้อนั้นนั่นตี 4 มาแล้วก็บ่ได้นอนเลย <laughs> มาเมื่อวานนี้ก็เบิดมื้อ บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
ก็ไปหนีบหน่อยหนึ่ง
นั่งเช้านี่นั่น เมียนอันจัดโต๊ะจัดตั่งน่ะก็หลับนำได้ อันนั้นทั้งหลับทั้งจัดได้ อ้าย ได้อะไรคะเนี่ย แล้วใส่ของเอื้อยเด้อซะ
สีดำ
<laughs> ล้างเห็ดพี่น้อง เห็ดเฮาก็มีหลายอย่าง อันนี้น้ำแรก น้ำที่สองค่ะ
มีเห็ดหยังไงเอื้อย
เห็ดดิน เห็ดโคกมีบ่ เห็ดข่าก็มีได้ แล้วก็เห็ดเผิ้งผสมใส่กันพี่น้อง
นั่นเห็ด
ขา อะไรคะ บรรยากาศยามค่ำตะเว็นตกดินพี่น้อง อันน้ำเบิดบ่ในถังอันนี้นะ น้ำในถังใหญ่เบิดบ่ เปิดทางในคือบ่อยากออก แล้วก็สิแกงเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ คือบ่โฟกัสว่ากล้อง สามน้ำจ้ะพี่น้อง ปาดบ่ ปาดครึ่งบ่
คือเหม็นแต่หนูขนม
<laughs> พี่น้องเต็มหม้อน้อย แต่ว่าแกงลงไปนี่สิได้ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดเถานะพี่น้อง เห็ดบาน พี่น้องจ๋า รอมันพด รอมันเดือดแล้วจะสิปรุงเครื่องนะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ฝาหม้อหั่นนะ <laughs> ฝาหม้อใส่นะนะ อันนี้ก็ไปต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้คุณอาเทนไปหาเมื่อวานนี้ แซ่บพี่น้อง อันนี้คือผักติ้วเฮา คือขี้ร้ายแท้
โอ้ย ผักเขาเก็บมาแต่เหิงเนาะ
บ่ อิหยังกินมัน ใบมันนะแม่
เฮาใส่ถุงยางแล้วมันก็แนวนี้แหละอีลอย
แกงเห็ดใส่ส้มผักติ้วพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง ตอนแรกซื้อไว้น้ำมันสิหลายเด้ บ่ได้แกงไปแกงมาน้ำบ่ได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย หลายที่น้ำจวกใส่บักหลายเนาะ ก็เติมน้ำ ใส่ผักขะแยงนำบ่ โอ้ บ่มีผักอีตู่ แกงเห็ดอันนี้เฮาบ่ได้ใส่ผักอีตู่หรือว่าแมงลักพี่น้อง สิใส่ผักขะแยง ผักขะแยงแทนเนาะ ถืกจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักขะแยงแล้วก็ส้มติ้ว ส้มผักติ้วใส่ ใส่ปลาแดกพี่น้อง ป้า เสียงตู้งานดอกขนาดยังบ่ทันได้ปิดอยู่ โอ้ เบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้
ตู้นี่มันพอแบะ
มา เขาเฮ็ดหยังหั่น
เขากิน
อ้าว บ่ได้แม่นตู้งานดอก งานดอก
โอ้ย หม่องดองเขาก็เมือตั้งแต่ไปส่งอันไผ่พุ้น
อยู่บ้านใดก่อนผู้บ่าว
แถวหนองม่วง
หึ หนองม่วง สายทางพุ้นนะ
ทางแม่นางกะลา
เฮือนอันแถวว่างอันร้านซ่อมรถนะ ซ่อมรถนะบ่
บ่
อ้าว แต่งไผเมือเฮือนบ่
บ่ ขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮือนอยู่พุ้น
เมือสมมาย่า
จะได้แต่งไผเมือเฮือนใช่
สมมาย่า
เออ ผูกแขนหยังแล้ว แล้วก็เมือ เออ เคยนะมาสู่ มาผูกแขนอยู่พี้ ผูกแขนแล้วก็เมือสมบัติสมมาย่าอยู่พุ้น
ผูกแขนแล้ว แล้วก็เพาะละวงสามัคคี
แกงเห็ดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หมูจ่อเด้อจ้า ยังชูรสพี่น้องเอ้ย ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แต่ตอนนี้งบเฮาบ่หลายเนาะ
ป้าไปเฮ็ดกินก็บ่จักแซ่บพี่น้องเอ้ย
ก็เลยใส่บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
ป้านั่นน่ะไปแกงอันงัวอยู่งานดองเขาเจ้ายังว่าแซ่บเสย สองหม้อจูนบ่เหลือ
ความเก่งของนาง ความนางเฮ็ดกินแซ่บเด้ แล้วนะพี่น้อง ใส่ผักขะแยง
ผักขะแยงอ่อนลงไป
เสร็จสิ้นค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงหม้อของนาง
มันฮ้อนนี่
มันฮ้อนพี่น้อง โอเค แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดของเฮา ตาแซ่บเนาะ คลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ ผิดตัวใดขอโทษขออภัยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ตำหนิติชม ขอบคุณเอื้อยทางฝั่งไทยแหน่เด้อ ที่ฝากเงินมาให้สาวเอื้อยเนาะ ได้รับแล้วเด้อ 2,000 เนาะ แล้วก็ขอบคุณอ้ายทางต่างประเทศเนาะ ที่ฝากเงินมาให้สาวเอื้อย 500 บาทค่ะ ได้รับแล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมเด้อ สาธุ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ